หนูหน,หนมานี่กินอะไรไหมหนูไม่มีตังค่ะไปนั่งก่อนเลยไปนั่งก่อนเลย <ś m ur ra> เดี๋ยวป้าท,ทำให้กิน <ś m ur ra> ทำไมป้าใจดีจงังอะคะโอ๊โยใจดงใจดีอะไรกัน่คแค่ข้าวจานเดียวก็จะบอกให้นะ มีคนคนนึ่งอะใจดียิ่งกว่าป้าอีกพอยเพี่ยงแล้วตื่นเลยแล้วลูกถึงแม้เขาจะจูจจ้จี้จุกจิกิไม่ดูแลตัวเองเลงมากแม่ไปก่อนนะไม่ถูกใจเราสักอย่างทำไมแม่โทรไปไม่ติดอ่ะพอยก็รีบกลับมาแล้วนี่ไงป่านี้นี่คือรีบใช่ไหมพอยก็กลับป่า ข้าวผัดไก่ไข่เจียวไม่ใส่หัวหอมป้าดูได้ยังไงะครับว่าหนูชอบอันนี้คุณนะคะเคยเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้ไหมคะไม่เคยเห็นนะเจอเด็กคนนี้ ผิดตัวงฝันช่วยเอาข้าวให้เขากินด,ด้วยคนที่บอกป้าก็คือคนที่อยากให้หนูอ่ะกลับบ้านมากที่สุดตรงนี้ลูกสาวกำลังจะสอบเดยอยากให้แกกินของดี